เลยใครก็ไปใช้ได้เลยนะ อันนี้ซื้อเท่าไหร่ลดเท่านั้น แฟดทรง flash sale apply code เก็บคูปอง basic โคตรโคตรและก็ใช้กันแต่อันเนี้ยท่าอื่นมี สามสี่ ท่าไม่เห็นเคยใช้กันเลย เดี๋ยวผมจะเล่าท่าแปลกๆ ที่แบบเออแม่งก็ขายได้ดีมากๆด้วยนะครับอ่ะตรงนี้ให้ระวังอะไรนะครับ ตรงทำ flash sale นะแล้วก็เป็นจุดคุณจะเอาไปใช้หลอกเขาหรือไปใช้ระวังก็ได้นะครับ ก็คือบวกราคาก่อน แล้วค่อยกลับมาลดอ่าอันนี้ท่า basic มากๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโปรโมชั่นก็คือเอาไว้หลอกคนลดเอ่อเอาไว้หลอกให้คนซื้อสำหรับของใกล้หมดอายุเนาะให้ระวังนะครับ อันที่สองนะครับ volume discount บอกตรงๆ อันนี้โคตรแสบโคตรแสบนะครับ โคตรแสบคืออย่างนี้ คือเรามี ซี ดี พี เนาะผมจะไม่ค่อยสู้พูดศัพท์ไปพวกนี้ เรามี ซี ดี พี เอาเป็นว่าเรารู้ว่าลูกค้าคนไหนซื้อเราเยอะซื้อเราถี่ ซื้อเรานานๆซื้อทีที่เป็น แปด metric เรารู้ถูกไหมนะครับ วิธีหลักการก็คือ apply volume discount ให้เขา อย่างเช่น ตอนนั้นเวลาทำปุ๊บเราเห็นเลยว่าเฮ้ยมีคนมาซื้อเออผมผมเคย manage สินค้าประมาณ หนึ่งแสน เอส เค ยู ในเว็บ สิบ category นะครับ แล้วเราก็เห็นว่าอยู่ดียอดขายผ้าอ้อมเด็กแม่งพุ่งขึ้นว่ะ ผ้าอ้อมเด็กมันพุ่งขึ้นทำไมผ้าอ้อมเด็กมันพุ่งขึ้นวะ ปรากฏว่าเราไปเจออ๋อไม่มีร้านหนึ่งซื้อไปขายต่อ ซื้อของเราไปขายต่อนะครับ สิ่งที่ผมทำคือเจอเหมาเจอเหมาไปตัดราคาอย่างนี้ทำไง เราไม่ได้เราไม่ได้ห้ามเขานะครับ อยากเหมาเชิญชอบเราชอบนะครับ เราคุยกับเขาเรื่อง plan volume discount เข้าด้วยกันเลยนะครับ ดังนั้น key takeaway สำหรับเรื่องนี้คือ ถ้าคุณขายอะไรได้เยอะๆถี่ๆแล้วเจอลูกค้าเยอะถี่ติดต่อไปหาเขา พี่ทำ volume discount plan กันไหมอ่าให้ step price แบบนี้เลย ให้ step price ขึ้นไปนะครับ ให้ step price ว่าถ้าพี่ซื้อถึง rebate ย้อนกลับ เดี๋ยวยอดขึ้นดึงลูกค้ากลับมา แล้วก็กันเงินไม่ให้เขาเอาเงินเราไปทุบไปใช้กับที่อื่นนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังหรือข้อสมมุติเราจะไปหลอกซื้อ ผมพูดสองด้านเนาะจะไปพูดซื้อ volume discount ที่อื่นนะครับ ก็คือขอราคา volume discount และแบ่งซื้อทีละน้อยนะอยากได้ราคาปุ๊บขอเลยหมื่นชิ้นเท่าไหร่นะครับแต่ซื้อทีละร้อยทีละทีละร้อยสองร้อยเป็น tactic tactic การการเอาไปใช้ป้องกันหรือโกงนะครับอ่ะ step ที่สามนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นอันที่ไม่เคยเห็นเคยเห็นไหมผมไม่เคยเห็น ecommerce ใช้เลยไม่เลย none แต่ retail ใช้โคตรเยอะและได้ผล อันไม่รู้ทำไมเหมือนกันได้ผลโคตรเยอะซื้อครีมแถมตุ๊กตา ซื้อกระเป๋า ซื้อผ้าอนามัยแถมจานได้เยอะมากๆนะครับ คืออาจจะไม่เชื่อแล้วคุณคุณอย่าเพิ่งทำตัวเป็นแบรนด์ไอ้ไอ้เครื่องสำอางตอนแรกนะเอ้ยไม่ work หรอกใน sense คิดไม่ work ทำไมต้องเอาครีมสองร้อยมาขายถุงละสิบห้าบาท แต่ยอดขายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ลองนึกดูแถมพรีเมียมแถมพรีเมียม และพรีเมียมเนี่ยพูดตรงๆ เอาผู้หญิงคิด อย่าเอาผู้ชายคิด ผู้ชายแม่งคิดพรีเมียมด้วยเหตุและผล ซึ่งยอดขายก็ระดับหนึ่ง แต่พอผู้หญิงคิดพรีเมียมเนี่ยผู้หญิงจะคิดพรีเมียมอะไรวะกระเป๋าตุ๊กตาที่รัดแขน ดูโคตรไม่ไม่เห็นเกี่ยวเลย แต่ยอดขายระเบิดเลยยอดขายระเบิดนะครับ ecommerce เอาพรีเมียมมาใช้พรีเมียมตัวนี้สามารถไปใช้กับของอย่างอื่นได้ด้วย อย่างเช่น ผมขาย อ่าสิ่งที่ผมขาย ผมขาย digital content ผมขาย digital content ก็แถมพรีเมียมเป็นของอย่างอื่นไม่เกี่ยว ก็ยอดขายระเบิดมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่เคยเห็น แทบจะไม่เคยเห็นเลย ecommerce ไทยที่เอามาใช้ตรงนี้นะ ใช้แต่ direct discount ตัดราคา direct discount ตัดราคาประมาณอย่างนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ข้อควรอ่ะ อันนี้เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับ พรีเมียมสามารถใช้บวก เอ่อ ใช้เคลียร์สต็อกได้ด้วย ใช้เคลียร์สต็อกได้อย่างเช่น เรามีของขายดีมากๆ ขายดีมากๆ ขายไม่ทัน ขายไม่ทัน ยอดขายดี ตามมาด้วยของหมด ใช่ไหมครับ เอาเทคนิคขายเหล้าพ่วงเบียร์ไปใช้ ซึ่งก็ใช้กันมาก่อน ขายเหล้าพ่วงเบียร์ก็คือ สมมุติมีของ dead stock ตัวนี้อยู่ แล้วอยากอยากขายของ hot ของ hot แม่งหมดประจำถูกไหม ของ hot หมดประจำ แต่ของค้างสต็อกก็ยัง dead stock อยู่ ก็ตั้งเงื่อนไข ถ้าคุณมั่นใจว่าของคุณ hot นะ ตั้งเงื่อนไข คุณจะซื้อของ hot หนึ่งชิ้น ต้องซื้อ dead stock ไปก่อนหนึ่งชิ้น อ่ะ อย่างเงี้ย ก็เรียกเป็นเงื่อนไข bundle เอาไว้เคลียร์ล้างสต็อกได้เหมือนกันนะครับ ใกล้จบแล้ว step อันเนี้ยที่บอกเป็น premium bundle เนี่ย โคตร โคตรไร้สาระและได้ผลดีเลยบอกให้ตรงๆ ไอ้พวกพวงกุญจงกุญแจ ไม่งั้น retail เยอะ retail retail ไทยยอดขาย สาม ล้านล้านนะตอนนี้ ecommerce ไทยยัง สองแสนล้าน สามแสนล้านอยู่มั้ง เออ retail ไทย สาม ล้านล้าน ฝีมือระดับ ฝีมือระดับโลกนะ retail ไทย ก็ยังแถมไอ้ตุ๊กตาดู ก็ยังแถมกันอยู่ ecommerce ไม่เคยแถมเลย ecommerce เวลาซื้อของปุ๊บ แถมอะไร แถม thank you card แถมปากกา แถมที่ห้อยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ย ไปถามเป็น เอาไปเหมา ไปทำยังไง how ทำยังไง ไปสำเพ็ง แล้วก็เหมามาแถม ง่ายๆอย่างนั้นเลย คือไม่ซื้อของลิขสิทธิ์นะ แล้วเหมามาแถมอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งโค้ดแถมด้วยกันเลยนะครับ ขายดีโคตรๆนะครับ อันถัดมา อันถัดมาก็คือฟรี ตระกูลฟรีทั้งหมดนะครับ หลักการแถมฟรีก็คือ ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าแรกเข้า ฟรีค่าประกอบ ฟรีอะไรก็ได้ที่มันนึกไม่ค่อยออกอะที่มันไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้ตัวนี้มันมันยังไงวะ เออยกตัวอย่างฟรีค่าอบรมนะ เมื่อกี้เพิ่งนั่งคุยกับน้องที่เป็นเป็น MarTech อยู่คนหนึ่งนะครับ คือซื้อโปรแกรมเขาฟรีแพ็กเกจค่าอบรมวิธีใช้ ก็สามารถเอามาฟรีได้นะครับ อันที่ห้า อันที่ห้า อันนี้ basic point ซี อาร์ เอ็ม blah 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 นู่นนี่นั่น อันนี้ basic เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ วันนี้ให้มาพูด สิบ นาที ผมก็เคารพเวลา สิบ นาที ไม่อยากคุยประเด็นอื่นนะครับ แต่ฝากของไว้อย่างหนึ่งอ่า นะครับ ฝากของไว้อย่างหนึ่งเป็นของที่ซุ่มทำอยู่ ขออนุญาต ขออนุญาตทางผู้จัดงานแล้วนะครับ ไปไหม โอเคนะครับ ก็ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมมีผมมีช่องทางใหม่ของผมเองกำลัง launch ออกมานะครับ เป็นตู้เรียกว่า Clear Vending เป็นตู้ Clear Vending เป็นตู้น้ำใสๆตามรูปนะครับ อันนี้เป็นสื่อที่สองที่ออกเนาะ เออ เป็นตู้น้ำใสๆตามรูปหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ขายน้ำดื่มแพ็คอย่างเดียว ขายทีละสิบสองขวด ยี่สิบสี่ขวด สามสิบขวดอย่างเงี้ย เป็นแพ็คๆ เอาไว้วางใต้คอนโด วางไว้ใต้คอนโด พอวางปุ๊บเป็นแบรนด์น้ำยี่ห้อดัง ขายราคาโปรโมชั่นนะครับ ขายราคาถูกกว่าร้านสะดวกซื้อในคอนโดถูกกว่าตลอดตั้งอยู่หน้าลิฟต์ใสๆอย่างนี้เลย แล้วไปตั้งนะครับ ไม่ได้ขายฝากโปรโมทว่าถ้าท่านใดอยู่คอนโด และอยากเอาน้ำนี้ไปตั้งนะครับ ช่วยไลน์ไปที่ ไลน์ โอ เอ นะ Clear Vending เดี๋ยวเอาตู้ไปตั้งฟรีให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันที่งานนะวันที่ สิบเจ็ด กันยาใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ มาเร็วไปเร็ว สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงให้กับพี่อ๋องนะครับ